สวัสดีค่ะ วันนี้กานาดีก็จะมาชวนทำแกงกะหรี่ไก่นะคะ ใช้วัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะ ก็มีพริกแกงกะหรี่ของมาม่านะคะ แล้วก็จะเป็นไก่แล้วก็กะทิค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตั้งหม้อเปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็บรรเลงนี่เลยค่ะ พริกแกงกะหรี่ของมามากะแวมาริยอนะคะ ก็คือของคุณแม่ของกานาดีเองนะคะ ใส่พริกแกงลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นก็ผัดพริกแกงของเราให้ละเลงแล้วก็ละลายดีนะคะ เราอาจจะใส่ กะทิหรือหัวกะทิลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ผัดพริกแกงไม่ไหม้นั่นเองนะคะ ผัดพริกแกงของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกแกงของเราจะเริ่มเดือดนะคะ จากนั้นเราก็ สามารถใส่ไก่ลงไปผัดได้เลยค่ะ ไก่ที่เรา เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดไก่จนกว่าเนื้อไก่ของเราจะเริ่มสุกเลยนะคะ พอเนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะคะ เราก็สามารถใส่หางกะทิลงไปก่อนได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ รอให้มันเดือดแล้วค่อยปรุงรสนะคะ เมื่อกะทิเราเริ่มเดือดนะคะ กะนาดีก็จะมาปรุงรสนะคะ กะนาดีปรุงรสไม่ยากเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เราจะพัก กะทิให้เดือดแล้วก็งวดลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ กะนาดีจะปรุงไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะ เพราะว่าพริกแกงของมาม่าของกะนาดีจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยแล้วค่ะ เมื่อน้ำแกงกะหรี่ของเราเริ่มเดือดแล้วก็งวดลงไปนิดหน่อยแล้วกะนาดีก็จะมาเพิ่มในส่วนของหัวกะทิลงไปนะคะ เพื่อความกลมกล่อมและอร่อยมากขึ้นนั่นเองค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีแล้วก็รอให้เดือดแล้วก็งวดอีกรอบหนึ่งนะคะ ขยันคนด้วยนะคะ รอจนกว่าจะเดือดแล้วก็แตกมันดีนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ สามารถเสิร์ฟตักเสิร์ฟได้เลย อยากบอกว่าพริกแกงกะหรี่ของแม่ของหรือมาม่าของกะนาดีนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ ใครสนใจก็ไม่มีขายแล้วค่ะ ตอนนี้คุณแม่ไม่มีแรงที่จะทำ พริกแกงได้อีกแล้วนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ กะนาดีจะไปเรียนแล้วก็ฝึกทำให้เก่งเลยค่ะ อาจจะมารับออเดอร์ให้กับลูกค้าของกะนาดีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ได้รับชมคลิปของกะนาดีฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กะนาดีต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ